أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำทุกครั้งนะครับกับช่วงของตอบทุกลายคลายทุกปัญหา เช้านี้นะครับมีพี่น้องสอบถามมานะครับว่า ละหมาดสุนัต ไม่ต้องอ่านอิสติฟตะห์ได้หรือไม่ นะครับเขียนมาสั้นว่าละหมาดสุนัตไม่อ่านอิฟติฟตะอิสติฟตะห์หรืออิฟติตะห์ได้ทั้งคู่นะครับ อิฟติตะห์ได้หรือไม่ อิฟติตะห์หรืออิสติฟตะห์ก็คือดุอาที่เราอ่านนะครับในช่วงแรกก่อนที่เราจะเริ่มต้นอ่านอะอูซุบิลลาห์บิสมิลลาห์สุเราะห์ฟาติฮะห์นั่นแหละครับพอเราตักบีรตุลอิหรอมอัลลอฮุอักบัรเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้เราอิสติฟตะห์เลยแปลว่าอ่านประเดิมบทแรกเพื่อเข้าสู่พิธีการละหมาด ซึ่งตัวนี้ปรากฏในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายบทเลยนะครับการรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซากับบะรอิสฟัตะฮะ เวลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตักบีรเสร็จแล้วเนี่ยรอซูลุลลอฮ์ก็จะอิสฟัตะฮะอ่านดุอาอิสฟัตะห์ นะครับในบางรายงานก็อิสฟัตะฮะบิลฮัมดุลิลลาห์เริ่มต้นโดยการอ่านการอัลฮัมดุลิลลาห์ซึ่งตรงนี้ดุอาอิสฟัตะห์ตามที่มีปรากฏในสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหลายบท แต่ว่า โดยหลักการแล้วนะครับที่บรรดานักวิชาการเขาสรุปจากสุนนะห์และลักษณะวิธีการละหมาดของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าการอ่านดุอาอิสติฟตาห์นั้นเป็นสุนนะห์พึงควรต้องกระทำเพราะเป็นรูปแบบการกระทำของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรอซูลก็สั่งนะครับซัลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีพวกท่านทั้งหลายต้องละหมาดให้เหมือนกับฉันนะก๊อปปี้การละหมาดของฉันไปเลยฉันทำแบบไหนอ่านอะไรยังไงให้ทำเหมือนฉันทุกกระเบียดนิ้วเลยนี่คือคำสั่งของรอซูลุลลอฮ์ที่เป็นเจตนาจะให้เราละหมาดให้เหมือนกับท่านนะครับนี่คือสิ่งที่ จะเป็นความสมบูรณ์ในการปฏิบัติศาสนกิจประการนี้ของเราแต่ถ้าถามว่าโดยหุกกลมของวิชาการแล้วนะครับของฟิกแล้วเนี่ยการอ่านดุอาอิสติฟตาห์นะครับมีหุกกลมเป็นอย่างไรทัศนะของนักวิชาการยุมฮุเลยนะครับยอมรับตรงกันว่าการอ่านดุอาอิสติฟตาห์นั้นนะครับไม่ถึงกับเป็นวาญิบหรอกอาจจะมีทัศนะของท่านอิหม่ามอะห์มัดในบางรายงานนะครับระบุว่าเป็นวาญิบนะครับเพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านเริ่มหรือประเดิมพิธีละหมาดของท่านท่านจะอ่านดุอาอิฟติตาห์ทุกครั้งเลย นะครับแต่ว่าทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่ามีหุกกลมเป็นเพียงแค่วาญิบเท่านั้นเพราะว่าในวิธีการสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการละหมาดซึ่งท่านสอนให้แก่บุคคลซึ่งที่ละหมาดไม่เก่งละหมาดไม่เป็นเลยเนี่ยสอนให้ท่านละหมาดเป็นในเที่ยวเดียวเนี่ยรอซูลบอกเฉพาะของที่จำเป็นแล้วก็ทิ้งไม่ได้ซึ่งท่านรอซูลก็บอกเฉพาะสุเราะห์ฟาติฮะห์เท่านั้นไม่ได้บอกเรื่องของการอ่านดุอาอิสติฟตาห์แต่อย่างใดทั้งสิ้นเพราะถ้าดุอาอิสติฟตาห์นะครับมีความจำเป็นจะต้องอ่านแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องบอกให้ชายคนนั้นจำไปอ่านด้วยอีกหนึ่งต้นแต่นี่รอซูลสั่งให้อ่านเฉพาะอะไรสุเราะห์ฟาติฮะห์เท่านั้นเขาก็เลยบอกว่ารอซูลบอกเฉพาะฟัรดูหรือรุกลของที่ไม่ได้บอกก็แสดงว่ายังไม่จำเป็นนั่นเองอันนี้คือทัศนะของนักวิชาการที่เขาสรุปออกมาแต่นี้ พอเราบอกว่ามันไม่ได้ถึงกับเป็นความจำเป็นเนี่ยอุลามะเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูหรือละหมาดซุนนะห์ก็แล้วแต่นะครับการอ่านดุอาอิสติฟตาห์มีหุกกลมเป็นซุนนะห์ทั้งหมดเลยฟัรดูก็สุนัตให้อ่านละหมาดซุนนะห์ก็สุนัตให้อ่านนะครับ ไม่ใช่วาญิบจะต้องอ่านนะครับอันนี้คือทัศนะของยุมฮูร นะครับตอนนี้ที่สำคัญที่สมควรก็คือควรต้องอ่านไม่ใช่เพราะบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องอ่านแค่สุนัตไม่อ่านก็ได้ไม่อ่านไม่ได้นะครับต้องอ่านจึงจะได้ผลบุญของการละหมาดที่สมบูรณ์ต้องอ่านจึงจะถือว่าได้ผลบุญตรงนั้น นะครับฉะนั้นเวลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักบีรเสร็จแล้วเนี่ยรอซูลก็จะอ่านดุอาอิสติฟตาห์ แล้วดุอาอิสติฟตาห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีหลายบทด้วยกันนะครับหลายบทด้วยกันก็สมควรที่เราจะอ่านดุอาอิสติฟตาห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ครบถ้วนเท่าที่เราสามารถจะอ่านได้เราอย่าทิ้งนะครับแค่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีซุนนะห์ในการอ่านดุอาอิสติฟตาห์ให้เราหลายๆบทเนี่ย เรามาอ่านเพียงแค่บทเดียวเนี่ยเรายังต้องทิ้งบทอื่นๆอีกตั้งหลายบทเลยใช่ไหมครับแล้วนี่เล่นจะไม่อ่านเลยเนี่ยพี่น้องลองนึกดูสิแล้วเราจะใกล้เคียงซุนนะห์ของรอซูลได้แค่ไหน รอซูลมีให้อ่านว่ามีให้อ่าน5บทแล้วเราอ่านอยู่บทเดียวเราต้องทิ้งอีก4บทไม่ได้อ่านละ4บท แล้วนี่เหลือบทเดียวเรายังจะมาถามอีกไม่อ่านได้ไหมพี่น้องลองนึกดูนะครับแล้วเราจะเหลืออะไรที่มันเป็นแก่นสารแก่นสาระที่มันจะทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิด การละหมาดของท่านรอซูลุลลอฮ์หรือเหมือนการละหมาดของรอซูลุลลอฮ์ไอ้นั่นก็ตัดออกไอ้นี่ก็ตัดออกไอ้นั่นก็ไม่ต้องทำก็ได้ไอ้นี่ไม่ต้องทำก็ได้ตกลงแล้วจะเอาเฉพาะอะไรเฉพาะเท่าที่พอใช้ได้อย่างนั้นนั่นแหละครับแล้วเราก็บอกว่าเราจะละหมาดให้เหมือนรอซูลเรารักรอซูลเราจะตามรอซูลแต่ตัดนั่นตัดนี่ตัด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 ออกจนกระทั่งแทบจะไม่เหมือนอะไรเหลืออะไรที่เหมือนกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเดินกานะอิซากับบะรลิศอลาติซะกะตะฮุนัยฮะตัน มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลากล่าวตักบีรเสร็จแล้วนะครับรอซูลุลลอฮ์ก็นิ่งไปเงียบนิ่งนะครับไม่ได้ออกเสียงอยู่เฉยๆนะครับระยะหนึ่งสั้นๆฟะกอละละฮูอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์ก็เลยถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าบิอบีอันตะวะอุมมี ยารอซูลุลลอฮ์อารอไอตะสุกูตะกะบัยนะตักบีริวัลกิรออะห์รอซูลถามนิดนึงช่วยบอกเราหน่อยเถอะตอนที่ท่านตักบีรเสร็จแล้วก่อนที่จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยท่านนิ่งอยู่ท่านทำอะไรอักบิรนี่อารอไอตานี่แปลว่าอักบิรนี่บอกผมหน่อยเถอะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอากูลอ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะที่ท่านถามว่าฉันอ่านอะไรน่ะฉันจะบอกให้ฉันอ่านอากูลุอัลลอฮุมะบาอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายะกะมาบะอัตบัยนัลมัชริกวัลมักริบฉะนั้นสรุปกับพี่น้องนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะหรืออัลลอฮุอักบัรกะบีรออัลลอฮุมะบาอิดบัยนีหรือวัจญะตุหรืออะไรก็แล้วแต่ต้นที่พี่น้องคิดว่าจำได้สะดวกง่ายที่จะอ่านสุนัตให้อ่านพี่น้องบอกพี่น้องรีบจะมีธุระพี่น้องเอาต้นสั้นถ้าพี่น้องบอกวันนี้ไม่ได้รีบไปไหนเอาต้นยาวเลยให้ได้มีโอกาสอ่านซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องนี้นะครับให้ได้อย่างหลากหลายแล้วก็ให้ได้ครบถ้วนถือว่าสมบูรณ์ที่สุดเลยแต่ถ้าจะมาถามแล้วก็บอกว่าไอ้ตรงนี้ไม่ต้องอ่านได้ไหมตรงนั้นก็ไม่ต้องอ่านได้ไหม นะครับคำตอบก็คือถ้าในฟิกแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องอ่านก็ได้ แต่ถ้าตามสุนนะของรอซูลแล้วไม่ได้อ่านไม่ได้นะครับไม่ได้อ่านก็คืออด จะได้ผลบุญได้ไงว่าเราไม่ได้อ่านฉะนั้นแนะนำให้พี่น้องอ่านนะครับวันนี้พี่น้องลองจำต้นอัลลอฮุมะบาอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายะกะมาบะอัตตะบัยนัลมัชริกวัลมักริบจำไปเลยต้นนี้ พี่น้องยังไม่จำอ่านไปหลายๆเที่ยว และพี่น้องจะรู้สึกว่าชีวิตของพี่น้องมีคุณค่า ละหมาดมาตั้งหลายปีวันนี้ได้อ่านต้นที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านบ่อยมากที่สุด รอซูลรักมากที่สุดความหมายดีที่สุดและพี่น้องจะรู้สึกว่าอยากจะอ่านตลอดไปทุกครั้งนะครับจะไม่มีคำถามแบบนี้หลุดมาเลยไม่อ่านได้ไหมไม่ทำได้ไหมเลิกได้ไหมหยุดได้ไหมพี่น้องมีจะอ่านให้เยอะกว่านี้ได้ไหมจะกลายเป็นถามแบบนั้นซะด้วยซ้ำเพราะพี่น้องตระหนักถึงความสำคัญและผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเตรียมให้สำหรับวันนี้นะครับตอบทุกลายคลายทุกปัญหาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเวลาแล้วนะครับขออนุญาตจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند شروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى.